มาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้เป็นของราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมภ์นะคะ ก็เป็นคลิปที่ไข่จะทำพลังงาน3เดือนก็คือเป็นช่วงตุลพฤศจิกายน แล้วก็ตุลาคมพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมเนาะก็ฝากมาติดตามกันด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้อยู่เรื่อยๆนะ เออทีนี้ก็ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KS Share Z นะคะ มาดูกันหน่อยพลังงานเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่ความรักตรงนี้พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมภ์ ในความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมภ์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมพลังงานจะเป็นยังไง พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมภ์ในช่วงเดือนตุลาคมพลังงานจะเป็นยังไง งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมภ์ในช่วงเดือนตุลาคมพลังงานจะเป็นยังไงนะ โอเค ใครที่มาดูฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย พยายามหาเวลามาอัดคลิปให้อยู่นะ ดวงความรักของชาวกุมภ์ในเดือนตุลาคมพลังงานจะเป็นยังไงไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมภ์ ในช่วงเดือนตุลาคมพลังงานจะเป็นยังไง <coughs> เนาะทีนี้มาดูไพ่ตรงชุดต่อมาหน่อยสิ งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมในเดือนพฤศจิกายนพลังงานจะเป็นยังไงงานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมนะคะ ในช่วงเดือน พฤศจิกายนจะเป็นยังไงพลังงานความรักของชาวกุมในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรงานความรักของชาวกุม โอเค <coughs> งานความรักของชาวกุมในเดือนพฤศจิกายนไพ่รักอยากจะบอกอะไรอ่ะไพ่นี้เหมือนอยากจะออกมาแล้วกันโอเค งานความรักของชาวกุมในเดือนพฤศจิกายน งานความรักของชาวกุมในเดือนพฤศจิกายนพลังงานจะเป็นยังไง งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมในเดือนพฤศจิกายนพลังงานจะเป็นยังไงนะขอดูหน่อย งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมในเดือนธันวาคมนะคะ พลังงานจะเป็นไงความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมในเดือนธันวาคม พลังงานจะเป็นอย่างไร ความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุม ในช่วงเดือนธันวาคมพลังงานจะเป็นยังไง ว้าว ไข่มีความรู้สึกว่าพลังงานในไพ่ตรงนี้ที่เห็นอะมี energy พวกแบบว่า long distance ได้ด้วย หรือการเหมือนคล้ายๆกับว่า มีกุมภ์บางท่านน่ะที่มองในเรื่องของการเดินทางไกลได้ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย กับอีกนัยหนึ่งคือเป็น energy ที่เหมือนบางทีอาจจะมีใครบางคนที่แบบว่า ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในประเทศหรือในสถานที่อื่น ๆ ที่ไม่ใช่บ้านคุณ คุณอาจจะมองกลับมาในบ้านเกิด แล้วรอการเดินทางกลับมาก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวคุณรอใครบางคนเดินทางกลับมา หรืออาจจะเป็นใครบางคนที่เหมือนเป็น energy เหมือนแบบว่า เป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของคนละสถานที่ คนละประเทศ คนละเมือง หรือคนละแบบข้ามฟากข้ามฝั่ง หรือมีในเรื่องของแบบแม่น้ำหรือมหาสมุทรอะไรเงี้ย อยู่คั่นกลางอะไรเงี้ย มันมีอยู่ใน energy นี้ ด้วยอีกพลังงานหนึ่ง เพราะว่าในวันนี้คือโดยเฉพาะไพ่ energy ในเซตสุดท้ายอะ มันจะมีพลังงานเหมือนคล้ายๆกับเป็นไพ่แม่น้ำไพ่รูปเรือ และเป็นไพ่ energy ที่มีเหมือนคล้ายๆกับรูปไม้เท้ามากับลูกโลก ซึ่งพลังงานพวกนี้มันจะเป็น energy เหมือนเป็น feel แบบว่า การรอใคร การมีทางไกล หรือการเดินทางอะไรแบบนี้ได้ด้วยในบางกรณีของบางคนของกุมภ์นะคะ เดินทางไปไหนทำอะไรก็คือขอให้เหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าเดินทางให้ปลอดภัยทำอะไรให้ปลอดภัย ไหนดูหน่อยสิว่าไพ่ต่างๆ ตรงนี้อยากจะบอกอะไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์และค่ะจันทร์ศุกร์กุมภ์นะคะ ในเดือนธันวาพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรในชุดนี้พลังงานความรักของชาวกุมภ์ในเดือนธันวาคมไพ่อยากจะบอกอะไรความรักของชาวกุมภ์ Oh my goodness ว้าว คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงาน ex lover เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน พลังงาน third party อยู่ในคลิปอย่างชัดเจน พลังงาน energy ความรักที่อาจจะเป็นช่วงเวลาบางที เขาเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงปลายปีที่บางคนของกุมภ์อาจจะมีจังหวะที่เขาเรียกว่าใครจะใช้คำว่า พยายามอยู่ในปัจจุบันและ moving on และรออนาคตให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย พลังงานความรักของชาวกุมภ์ในคลิปเดือนนี้ในคลิปประจำชุดนี้นะคะ แล้วก็เป็นเดือนพลังงานชุดสุดท้ายตรงนี้ของธันวาเป็นยังไงงานความรักของชาวกุมภ์ในเดือนธันวาไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไร โอเคอ่ะทีนี้ขอมาดูไพ่ตรงนี้แถมให้ของ Tea Leaf หน่อยสิว่าจะเป็นยังไงในชุดต่างๆตรงนี้นะพลังงานความรักของชาวกุมภ์ในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคม พลังงานอยากจะบอกอะไรไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างพลังงานความรักของชาวกุมภ์ในช่วง โอเคไพ่เขาออกมาแบบ3ใบออกมาให้ พลังงานความรักของชาวกุมภ์ ในช่วงเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม พลังงานเป็นยังไง พลังงานความรักของชาวกุมภ์ในช่วง ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม พลังงานจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูหน่อยสิ <coughs> โอ้ไม่ <coughs> ที่นี่อากาศเปลี่ยนในช่วงนี้ ที่นี่อากาศหนาว เริ่มหนาวคือไม่ใช่หน้าร้อนแล้ว หน้าร้อนหมดแล้ว <coughs> โอเค โอเค <coughs> ขอดูไพ่แป๊บหนึ่ง <coughs> โอเค ในเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่เด่นมาก ๆ ของกุมภ์บางท่านที่บางคนเนี่ย ใครจะต้องใช้คำนี้นะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ไม่เด่นนักในเรื่องของความรักสำหรับกุมภ์บางท่าน มันจะเป็นไปในเรื่องของเขาเรียกว่า เหมือน allow เหมือนคล้ายๆกับว่าปล่อยให้ชีวิตเนี่ย มันมีเหมือนคล้ายๆกับการ เดินทางการผจญภัยหรือว่าการเหมือนคล้ายๆปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติเป็นไปตามกงล้อชีวิต ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันแบบเกิดขึ้นได้เปลี่ยนแปลงได้นู่นนี่นั่น และที่สำคัญไพ่ในตรงนี้มี energy กงล้อ อยู่ในพลังงานของชุดแรก เป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับว่า มันยังมีบางเรื่องที่บางสิ่งในชีวิตอาจจะยังไม่สามารถตัดสินใจหรือฟันธงได้กับบางสิ่งบางอย่างอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรืออะไรก็ตามแต่ และที่สำคัญไพ่ในตรงนี้มี energy แบบนี้คือ มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่า จังหวะเวลาชีวิตที่ กลุ่มบางท่านควรจะไปเน้นกันในเรื่องของความสำเร็จ การงาน การคว้ากับความสำเร็จเป้าหมายบางอย่างที่ เพราะมันเป็นไพ่ energy work achievement แล้วก็ success ที่สำคัญคืออะไรรู้ปะด้วยความที่มันมีไพ่ในลักษณะเป็น energy แบบ chariot มากับ10เหรียญ <coughs> ในวันนี้มีเด็กถือดาบบางคนเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎได้นะคะ กุมภ์กับกรกฎแล้วก็กุมภ์กับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วยกันเอง และที่สำคัญไพ่ในวันนี้มีไพ่รักคือ third party มากับ codependence คือต้องบอกงี้มันไม่ใช่กุมภ์ทุกคนที่จะมี third party ไปหมดนะ แต่ว่ากุมภ์บางท่านบางคนอาจจะมีในเรื่องของพลังงานแบบว่า คุณกับเขาแล้วก็เธอ อะไรที่เป็น energy third party ไม่ว่าจะเป็น third party ในรูปแบบของแบบชู้รัก ชู้สาว หรือจะเป็น third party ที่มาในรูปแบบคนใกล้ๆตัวที่เป็น third party ของความสัมพันธ์ของคุณ หรือจะเป็น third party ที่มาในรูปแบบครอบครัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีอยู่ในอิทธิพลนี้ ทีนี้ในพลังงานแบบนี้เนี่ย มันมีลักษณะของ energy ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการ make money หรือการที่ต้องเหมือนแบบไปโฟกัสไปลุยกับการแบบว่า ทำความสำเร็จให้มันมีเงินให้มากขึ้น หรือทำอะไรบางอย่างที่เป็นในเรื่องของงาน ให้มันเหมือนแบบว่ามีความปังหรือว่าเหมือนคล้ายๆถึงเป้าหมายได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่ไพ่ตรงนี้ในพลังงานชุดแรกเนี่ย energy มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นดวงที่จังหวะเดือนโดดเด่นขนาดนั้นกับพลังงานรัก ต้องบอกแบบนี้สำหรับใครที่มี energy ของพลังงานความรักดีๆทั่วๆไปอะไรแบบนี้เลยก็คือมันสามารถที่จะมีเหมือนแบบว่าเป็น feel เหมือนแบบ ธุรกิจครอบครัว หรือบางทีทำอะไรร่วมกันกับครอบครัว หรือบางที make money กับครอบครัว หรือบางทีใช้เงินกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้ด้วย ในของบางกรณีของกุมภ์บางท่านนะคะ แล้วก็กุมภ์บางคนสามารถมีการคิดในเรื่องของการอยากจะเดินทางไกลกับใครบางคนที่เป็นคนที่เกี่ยวข้องในสักของครอบครัวได้ด้วย ในบางกรณีตรงนี้ แต่ทีนี้คือไข่มีความรู้สึกว่าในกองของชุดแรกของตุลา มันจะเป็นเหมือนจังหวะเวลาที่แบบเฮ้ย ถ้าสมมติคุณเป็นกุมภ์ที่มีพลังงาน third party ที่มาในทางแบบว่าทำให้ชีวิตมีปัญหาเลยอะไรเงี้ย พยายามเหมือนแบบ skip หรือมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไปก่อน พยายามเหมือนให้กับว่า go with the flow แล้วก็พยายามไปโฟกัสกับสิ่งที่มันสำเร็จได้ ที่เหมือนแบบเรา control ได้จริงๆอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องส่วนตัวงาน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องรายได้หรือสิ่งอะไรก็ตามแต่ในชีวิตที่เราสามารถ control ได้ เพราะบางทีความรักมันอาจจะ control ไม่ได้สำหรับบางกรณีของกุมภ์บางท่าน ทีนี้ใน energy ของพลังงานในชุดที่ 2 ตรงนี้ไพ่จะมีพลังงานไพ่ใหญ่อยู่ 2 ใบ คือ Tower มากับ The Star The Star เป็นพลังงานของคนที่เกี่ยวกับพลังงานกุมภ์โดยตรงเลยคือ energy เป็นไพ่ประจำตัวของคุณ บางคนคุณอาจจะเป็นกุมภ์ที่ดีลกับกุมภ์ด้วยกันเองก็ได้นะคะ เออทีนี้พลังงานตรงนี้มี energy มี retreat magnetic attraction ด้วย ใครมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวขอดูไพ่หน่อย climbing towards success เนี่ย มันเหมือนคล้ายๆกับมันมีไพ่พวก energy เหมือนแบบว่า ความ success อะไรบางอย่างที่แบบกุมภ์บางท่านก็คือพยายามจะต้องปีน ปีนขึ้นไต่ขึ้นไต่เต้ากับการงานไต่เต้ากับความสำเร็จ หรืออะไรก็ตามแต่อะเออ เพราะว่านอกจากพลังงาน10เหรียญมาใน energy ชุดแรก ในชุดนี้มี9เหรียญด้วย ใครอยากจะบอกว่าถ้ากุมภ์บางท่าน ถ้าดวงกุมภ์บางคนคือแบบความรักฉันไม่เด่นเลยค่ะ ความรักไม่เด่นไม่ดีเท่าไหร่เลยค่ะหมอไข่คือไปโฟกัสกับเรื่องอื่น ๆเลยนะ เพราะว่าเหรียญอะมันเป็นเหรียญที่สวย ถึงแม้มันอาจจะไม่ได้มีใครต้องบอกตรงนะคะ คือถึงแม้ว่าในพลังงานตรงนี้อาจจะไม่ได้มีไพ่ถ้วยขึ้นเลย ไม่เป็นไร เราไปโฟกัสอะไรที่โฟกัสได้ในชีวิตก่อน ไปแบบ climbing ไปเหมือนไต่เต้ากับความสำเร็จเรื่องที่มันแบบทำได้ก่อนจริงๆ เพราะด้วยความที่พอมันเป็นคลิปรักแล้วมันไม่มีไพ่ถ้วยเลยอ่ะ มันอาจจะเป็นพลังงานจังหวะที่ในช่วงปลายปีอาจจะไม่ค่อยเป็นจังหวะดีๆกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่สำหรับกุมภ์บางท่านที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ คือต้องพยายามเปิดใจนะ มันไม่ใช่กุมภ์ทุกคนนะ เออ ทีนี้ energy ตรงนี้พลังงานด้วยความที่มันมี tower ขึ้น ต้องบอกอย่างนี้ก่อน The Star เป็นไพ่ Healing Energy หนึ่ง <coughs> เป็นไพ่อะฟื้นฟู เป็นไพ่ make peace เป็นไพ่พยายามที่จะต้องเหมือนมีความหวังและต้องมีเหมือนคล้ายๆกับว่า ความสงบสุขในจิตใจ ช่วงเวลาของการ heal ใจทำใจให้ฟูนู่นนี่นั่น แต่ทีนี้คือด้วยความที่มันมีไพ่ Tower ขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นคือ Tower มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงใกล้ๆ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกระทันหันได้ ใน moment ในช่วงเดือนพฤศจิกา แต่ไข่จะบอกอย่างนี้นิดนึงว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความรักและมี Tower ขึ้น บางคนถ้าเป็นคู่รักแบบว่ากระท่อนกระแท่นให้ระวัง เพราะ Tower มันเป็นตึกถล่ม มันจะมีอะไรอย่างที่รากฐานที่มันไม่แน่น มันร้าวได้ หรือว่าอะไรหลายอย่างที่มันเหมือนกับให้กับว่า มันยังเป็นจังหวะที่ไม่ดี ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นบางคน คุณต้องการความรักแบบ long term จริง ๆ คุณต้องการความรักแบบที่แบบฉันหยุดคนนี้เออฉันหยุดคนนี้เพื่อฉันคนเดียว Tower ขึ้นยังไม่ใช่จังหวะของกุมภ์บางท่านในเดือนพฤศจิกายน อันนี้เป็นการแบบ forecast แบบพลังงานคร่าวๆของบางคนนะ เออ มันไม่ใช่กุมภ์ทุกคนหรอก มันต้องมีกุมภ์ที่มีความสุขได้แหละ คือมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่า energy ตรงนี้คือ ไข่จะบอกอย่างนี้นึง ไพ่ด้วยความที่มันมีพลังงาน casket อยู่ตรงนี้ด้วย someone's going out of your life or the end of a situation คือใครบางคนเนี่ย จะต้องเหมือนออกไปจากชีวิตพวกคุณ ด้วยปัจจัยบางอย่าง เพราะ Tower ขึ้น เพราะ Tower ขึ้น เนี่ยในช่วง 3 เดือนนี้มันจะมีบางคนที่บางครั้งมันไม่จำเป็นต้องเกิดในพฤศจิกายนเป๊ะๆนะ มันสามารถเกิดอยู่ในไทม์ไลน์ที่เป็นไตรมาสได้ คือเหมือนแบบว่า อยู่ในจังหวะที่บางที ใครบางคนอาจต้องมีการเหมือนจบกับ situation หรือสถานการณ์บางอย่างอะ ending สถานการณ์บางอย่างด้วยนะคะ เออ เลยทำให้ตรงนี้มันมี energy ของบางคนที่เหมือนแบบว่า ในบางกรณีมีคนที่รอพลังงานความรักแบบ retreat หรือ reunion อะไรอย่างนี้ได้ด้วย เพราะอะไรไพ่ในวันนี้ในเซตสุดท้ายของพลังงานธันวา energy มี 2 ไม้เท้า มี 6 ดาบแล้วก็มี 10 ดาบ คือแค่ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่าอย่างที่เกิดมาแต่แรก มันมีคนที่มีในเรื่องของการรอการเดินทางไกลได้ เออ มันมีคนที่รอใครไกลๆได้ มันมีใครที่มีพลังงานความรัก long distance ได้ มันมีการที่รอใครกลับมาได้ แต่ไข่จะบอกอย่างนี้นึงว่าในพลังงานตรงนี้ energy มันมี 10 ดาบขึ้น คือหมายให้กับว่า จังหวะของดวงของกุมภ์บางท่านตรงเนี้ยเขาพยายามจะเหมือนช่วยให้คุณอะผ่านปีนี้ไป เพราะว่ามันมี 6 ดาบ 6 ดาบคือการที่มันเป็นเรือแล่นไปข้างหน้าไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วในน้ำของ 6 ดาบมันจะมีเหมือนน้ำแบบเป็นคลื่นๆเหมือนน้ำแบบเชี่ยวหรือว่าเป็นน้ำไม่นิ่งอะ่ะ เพราะฉะนั้นคือจังหวะชีวิตที่ไม่นิ่งหรือจังหวะชีวิตที่ไม่ดีของความรักของกุมภ์บางท่านอ่ะเขาพยายามจะผลักดันหรือเคลื่อนคุณไปในสู่จังหวะเวลาที่มันนิ่งหรือดวงที่ดีกว่านี้ ผ่านช่วง 3-4 เดือนตรงนี้ ผ่านช่วงสิ้นปีนี้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สำคัญคือพลังงานในวันนี้มี energy ของ ex lover ด้วย คือใครบางคนอาจจะมีพลังงานของการคิดถึงใครที่เป็นรักเก่าๆนู่นนี่นั่นในช่วงธันวาได้ หรือเป็นพวกรักเก่าๆ ex lover ของคุณคิดถึงอดีตของคุณคิดถึงอดีตระหว่างคุณกับเขา คุณคิดถึงอดีตของคุณกับเขานู่นนี่นั่นคือ มีอยู่ในพลังงานธันวาได้ มีใครบางคนที่จะรู้สึกได้ว่าคนที่เป็น ex lover ต่อกันอะเหมือนเป็นคนที่ใช่ เหมือนเป็นคนแบบเขาเรียกว่า เหมือนเป็น the one ที่เจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ในพลังงานตรงนี้ไพ่มี distance ด้วย <clears throat> opportunity of win for a distant friend is thinking of you คือพลังงานตัวนี้มันเป็น energy เหมือนเป็น feel บอกว่า มีใครบางคนที่เหมือนแบบคุณกับเขามี distance มีความอาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันมานาน หรืออาจจะเป็นคนรักที่แบบมีช่วงห่างกันไป หรือใครก็ตามแต่ที่มีพลังงานของความห่างไกลที่แบบห่างไกลกันคนละที่จริง ๆ ก็ได้ด้วย มีความ thinking ถึงกันก็คือความคิดถึงกันในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นจังหวะไทม์ไลน์3เดือนที่เป็นช่วงสิ้นปีที่อาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ได้โดดเด่น หรือพลังงานมันใจฟูในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นัก ของกุมภ์บางท่านที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ไม่เป็นไร เราพยายาม moving forward กันไปเพราะว่า energy ตรงเนี้ยคือในพลังงานบางใบอะมันยังเหมือนคล้ายกับว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ยังไม่โอเค ยังไม่ดีสำหรับกุมภ์บางท่านสักเท่าไหร่ ก็พยายามเหมือนคล้ายๆกับมี hope ให้มากๆ มีไพ่ของคุณที่เป็นไพ่ใบหนึ่งที่อยากให้โฟกัสที่สุดในวันนี้เลยคือ The Star เออ The Star เนี่ยเป็นไพ่ที่ไข่ชอบที่สุดในบรรดาของวันนี้ที่ขึ้นนะคะ เป็นไพ่ความหวังและเป็นไพ่ healing เนาะทีนี้ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ใครที่มาดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็จองคิวดูดวงส่วนตัว สั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทำมาที่ไลน์ของไข่ KHLZ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ